พี่น้องจ๋า สิพาย่างเบิ่งหิมะเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพคน คนถ่ายทำเด้อจ้ะ พี่น้องเบิ่งหิมะจ้ะเบิ่งหิมะ ให้รถผ่านไปก่อน จะได้ออกมาตักหิมะออกอีกแล้วนี่ จ้ะ เบิ่งสภาพจ้ะ สิพาย่างเบิ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า มาเบิ่งเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า หิมะเต็มหน้าพี่น้องเออ ตอนนี้หิมะกำลังตกเลยค่ะเทิงลมเทิงหิมะ ย่างตอนเนาะจ้ะเนาะบ่หนาวดอกใส่เสื้อผ้าดีค่ะเบิ่งเสื้อผ้าติละ หลายสั่นจนว่านี่ บ่หนาวจ้ะ คันเสื้อผ้าบ่ดีหนาวแห้งนี่ค่ะหลายสั่นแห้ง จ้ะย่างต่อเนาะค่ะ เออสิพาหมู่เบิ่งซะก่อนน่ะสิไปเอาฟืน จ้ะย่างไปทางหน้าเนาะไปจ้ะย่างต่อค่ะ วิดีโอหยุดไหมพี่น้อง วิดีโอหยุดเนาะจ้ะ เอาย่างต่อจ้ะสิพาเบิ่งเด้อ อืม ป้าพี่น้อง สิพาสิพาเบิ่งค่ะ เทิงลมเทิงหิมะพี่น้อง มันเป็นมันเป็นบรรยากาศที่บ้านเฮาหาเบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะ ก็เลยอยากให้หมู่เบิ่ง พี่น้องก็เบิ่งพี่เบิ่งติล่ะค่ะเฮือนซ่านบ้านซอง มันเบิ่งเอาได้ที่ใดอืม ค่ะเนี่ย ลมลมมาทางทิศใต้เด้อจ้ะอืม ลมมาทางทิศใต้ ค่ะ ลมมาทางทิศเหนือหนาวอันนี้ย่างไปทางทิศใต้เด้อเพื่อนเด้อ เออที่เห็นไอ้หยดหยดก็คือหิมะตกใส่กล่องเด้ออืม จ้ะมาเบิ่งนำกัน มาย่างเล่นนำกันจ้ะ มาย่างเล่นนำกัน จ้ะ มาย่างเล่นนำกันเด้อ มาย่างเล่นนำกันจ้ะ มาค่ะ ไอ้กล้องสิเริ่มเปียกแล้วเดี๋ยวสิพาเมื่อบ้านแล้วจ้ะเสื้อผ้าก็เปียกละอืม เสื้อผ้าก็เปียกละ ขึ้นบ่ได้เด้อค่ะมันหนักมัน มันสูงแฮงจ้ะสิพาเบิ่งจ้ะ เนี่ยต้นเอ่อเพิ่นว่าต้นคริสต์มาสเพิ่นว่าเนาะอืม จ้ะ ต้นคริสต์มาสโอ้พี่น้องเอ้ย บ่พาย่างไกลดอกเด้อเดี๋ยวพาเมื่อบ้านล่ะ เดี๋ยวสิพาเมื่อบ้านล่ะจ้ะอืม พามาเบิ่งสภาพที่ว่า บรรยากาศที่ว่าอุ้ย พี่น้องมาเบิ่งต้นนี่ มันคือหิมะหลายแท้อืมเอ่อ เดี๋ยวย่างไปจักพักหนึ่งสิพาเพื่อนเมื่อบ้านเด้ออืมสิพาพี่น้องเมื่อบ้าน เอ่อเพราะว่าไอ้หิมะมันมาทางนี้ค่ะมันมันตำกล้องเนาะจ้ะเนาะ มันเฮ็ดให้ภาพบ่ชัด จ้ะ มันเฮ็ดให้ภาพบ่ชัดจ้ะ อืม มาจ้ะ เออ เปียกหมดละ เปียกป้อนหมดละจ้ะ หมวกก็เปียกละ ค่ะ เบิ่งอุ้ยพี่น้อง มาเบิ่ง พาเบิ่งต้นคริสต์มาสเด้อจ้ะเด้ออุ้ยงามแท้ฮือ จ้ะ งามแฮงงามแฮง อืม งามแฮงจ้ะ ป้าดพี่น้องอื้อ เฮ็ดจั่งใดนี่ คืองามคักแท้ ย่างทั้งข้างเอาบ่หือ เพราะว่าอันอุ้ยพี่น้องเอ้ย สมางามคักแท้ เออยืนอยู่จั่งซี้ล่ะ ให้พี่น้องได้เห็นนำเด้ออืม จ้ะ เนี่ย ของสดๆจ้ะสดๆซิงๆ สดๆซิงๆนะจ๊ะ สดสดซิงซิงสดสดๆจากประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะ สดสดซิงซิงนี่ค่ะหิมะพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องเออ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ มาเบิ่งทางมาจ้ะอืมแนมก็บ่เห็นเฮือนพุ่นน่ะเออ จ้ะบัดนี้มาเบิ่งผู้ไทยทำเด้ออืม มาเบิ่งผู้ไทยทำจ้ะหมวกเนาะอืม จ้ะเปียกเมิดพี่น้องเอ้ย เปียกเมิดเนี่ย จ้ะเดี๋ยวสิพาเมื่อจ้ะเดี๋ยวสิพาเมื่อเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสิติดตาม จ้ะสิหาภาพงามๆมาฝากเด้อจ้ะเพื่อน เวลามันหนาวมันก็ข้างแข็งเนาะ ขอบคุณจ้า